อันนี้ไปส่งเด็กๆไปโรงเรียนค่ะ ค่ะ อย่าขี่เล่นนี่ลูก หัวปีไปส่งด้วย ไป เขียวหัวปีดุยดุยก็ไปส่งโรงเรียนด้วย บ๊ายบายก่อน รถด้วยลูก ดูรถ